สวัสดีครับนะพบกันในรายการคนมีองค์นะ วันนี้เราจะมาคุยกันนะถึงเรื่อง รับขันครูมาแล้วรู้สึกไม่สบายตัว ถามว่าเป็นเพราะอะไร แบบไหน ปัญหาเนี่ยมันเกิดมาเยอะแล้วเกิดมาบ่อย ถามว่าบ่อยเพราะอะไร เพราะว่าเราเนี่ยไม่เคยตั้งฐานรองรับหนึ่งแล้วก็ ขันเนี่ยมันผิดหรือเปล่าอันนี้ต้องมาดูนะเช็คดูอีกทีหนึ่งนะ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะทำการบูชาองค์เทพก่อนแล้วเรามานั่งคุยกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมพระพรหมาปฏิภาหายาทุติยัมปีพระพรหมาปฏิภาหายัมตาติยัมปีพระพรหมาปฏิภาหายามอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายาปฐวีโคงคามพระพรหมมหาเทวาคามามิหังพรหมาจิตตังปิยังมามะ นาชาริตินามาพทานามาอาอุเมกโม ปิโย เทวมนุสสานังปิโยพระมานมุตตมัง ปิโยนาคาสุปันนานังปีนินทาริยังนามามิหัง โอมนะโมสักกาเทวาวันทานังสุขิตามหาราภ ทุติยมปีนะโมสักกาเทวาวันทานังสุขิตามหาราภ ตาติยมปีนะโมสักกาเทวาวันทานังสุขิตามหาราภ โอม อ่ะนะเรามานั่งคุยกัน ถามว่าวันเนี้ยผมมานั่งคุยเรื่องอะไรเรื่องว่ารับขันครูมาแล้วแล้วทำไมรู้สึกไม่สบายตัว ถามว่ามันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะหลายหลายสาเหตุเท่าที่พอรู้นะ เอ่อสาเหตุที่หนึ่งเลยนะเอาง่ายๆเลยคือธาตุขันธ์เราหรือร่างกายเราเนี่ยยังไม่คุ้นกับการมีพลังงานบางอย่างวิ่งเข้ามาในตัวเรานะ บางทีเนี่ยถ้าเราไม่ไม่เจอครูดีเนี่ยร่างกายธาตุขันธ์เนี่ย ครูบางคนเนี่ยเขาไม่เขาเขาประกอบขันเนี่ยบางคนเขาเป็นสายพรายสายพูดอย่างเงี้ยเขาก็เอาพูดผีปีศาจมาใส่เราถามว่ามีไหมมันก็มีอ่ะผมว่าผมไม่โกหกนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งบางทีเนี่ยมันเหมือนไม่ใช่ตัวเองก็มีนะแต่ก็ใช่ถูกต้องแต่ถ้าคนแบบว่าเอ่อบูชาองค์เทพโดยตรงเลยนะบูชาองค์เทพโดยตรงแล้วก็เนี่ยขึ้นกับสายองค์เทพไม่ขึ้นกับตำหนักอื่นมากเกินไปเนี่ย จะรู้ทันทีว่าอะไรคือเรื่องอะไรคือตำหนักจริงอะไรคือตำหนักปลอม บางคนเนี่ยศึกษาหลายตำหนักบางทีรอ สามสี่ ปีไปแล้วก็ไร้ประโยชน์นะถามว่าเพราะอะไรเพราะลกลกตำหนักนะถามลกเพราะอะไรลกเพราะว่าไปตำหนักขึ้นลงตำหนักนู้นตำหนักนี้แล้วสุดท้ายเขาก็ไม่เปิดทางให้ตัวเองก็ไม่สามารถที่จะโตได้คือโตไม่ได้เอาแค่นี้แหละนะร่างที่โตไม่ได้หมายถึงว่า ไม่ได้นะครูบาอาจารย์ไม่ได้เปิดให้เพื่อมาช่วยคนโดยตรงคือเปิดไปงั้นๆอ่ะเปิดไปงั้นๆอ่ะแต่ไม่ไม่ได้แบบแนะนำอะไรลูกศิษย์ลูกหาสำความสำคัญของคนของคนมีองค์ที่จะไปรับขันเนี่ย แล้วมาช่วยคนเนี่ยคือครูบาอาจารย์จะเป็นผู้แนะทางชี้ทางบอกทางว่าลูกเอ้ยไปศึกษาแนวนู้นแนวนี้แนวนั้นสิแล้วไปช่วยคนนะ นะไม่ใช่แบบว่าทิ้งแบบว่าพอรับขันแล้วทิ้งเลยพอทิ้งเสร็จไอ้ร่างก็เคว้งเคว้งเป็นปีๆก็ไม่รู้จะไปทำอะไรก็มาเด้งเข้ามาหาผมเต็มไปหมด ถามว่าเพราะอะไร บางร่างเนี่ยเขามาหาผมเสร็จแล้วเขาเขาเหมือนกับว่า บอกผมว่าจะมาหาก็สามปีผ่านไปผมก็บอกว่าโอ้ยไปที่อื่นเฮ้อะบอกงี้นะเพราะว่าถ้าร่างมีสัจจะเขามาแล้วป่านเนี้ยถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าแต่ละตำหนักเนี่ยครูบาอาจารย์เนี่ยเขาใส่ใจหรือไม่ใส่ใจไม่เหมือนกันแล้วเขาไม่มานั่งจ้ำจี้จ้ำไชหรอกว่าเอออย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเขาเขามาบอกคืออะไรรู้ไหมประกอบขันครูเสร็จแล้วสอน สอนสอนให้เดินในทางที่ถูกต้องจริงๆ ไม่ใช่แบบว่า เออพอรับไปเสร็จแล้วบอกว่าโอ้ยเดี๋ยวองค์เทพจะพาไปนะพาไปแบบยิ่งใหญ่เลยนะพาไปแบบเหมือนกับว่าเอ้ยพาไปแบบโอ้พาไปช่วยคนอย่างงู้นอย่างนี้เองไม่ใช่
พาไปดูดวงได้เองโดยไม่ต้องเรียน
นะ พาพาไปดูดวงได้เองหลายคนโดยไม่ต้องเรียนมันเป็นไปไม่ได้มันต้องไปเรียนต้องฝึกต้องฝนคนเราเนี่ยอย่างน้อยมันต้องเป็นนะเป็นอะไรสักอย่างก็ต้องเป็นวิชาการมันต้องมีนะบางคนก็รับไม่ได้บางคนก็พูดไปกับเท่านั้นนะบางคนพูดไปเหมือนเอาโซ่ตรวนเนี่ยไปไปล็อกที่ขาไม่มีประโยชน์อะไรเลยเอาพูดตรงๆนะ ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าการกระทำใดๆเนี่ยที่การรับขันครูไปแล้วแล้วรู้สึกว่าไม่สบายตัวเพราะอะไรหนึ่ง มันมีพูดผีพายที่รับไปแล้วอ่ะบางทีอ่ะเป็นผีอ่ะเข้าไปแทรกในตัวผมเจอบ่อยมากถามว่าเจอบ่อยเพราะอะไรเขาไปรับขันที่อื่นมาพอมามาตรวจอะไรกับผมเสร็จ ผมต้องมานั่งไล่ให้พอไล่เสร็จแล้วอ่ะก็จะต้องมามาประกอบขันขันครูขึ้นมาใหม่ให้ถามว่าเพราะอะไร ก็คุณชอบของราคาถูกใช่ไหมพอไปเสร็จแล้วของราคาถูกเงี้ยคุณคิดว่ามันดีอย่างเงี้ยแล้วแล้วบางทีเนี่ยคุณเข้าไปในตำหนักเขาอย่างเงี้ยคุณก็คิดว่าเขาแบบจะจริงใจกับคุณพอเอาจริงๆจังๆแล้วปรากฏว่าเป็นผีเข้าก็มี ผมเจอบ่อยมากถามว่าเพราะอะไรเพราะไอ้คนนั้นอ่ะมันวิ่งขึ้นลงตามตำหนักทั่วไปหมดพอขึ้นไปเสร็จแล้วปรากฏว่าสุดท้ายแล้วอ่ะก็ไปไม่รอด เพราะอะไรความรู้มันไม่มีอ่ะพูดตรงๆนะความรู้ไม่มีหนึ่งร่างไม่มีความรู้พอไม่มีความรู้เสร็จเนี่ยไอ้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 ก็กรอบขันให้มันก็ไม่ผิดอะไรหรอกแต่การไม่มีช่องชี้อ่ะสวัสดีนะนะออสตินนะเออ นะเข้ามาก็พูดตรงๆว่าปัญหามันมันมีหลายอย่าง บางคนเนี่ยไม่กล้ามารับขันครูบอกว่ากลัวงุ้นอย่างนี้อย่างนั้นอ่ะผมบอกว่าไปที่อื่นก็ได้เขาไปขึ้นลงเป็นสิบตำหนักกว่าจะมาถึงผมผมบอกเอาน้ำท่วมติดน้ำท่วมโอ้ยงั้นก็รอใกล้ตายแล้วกันค่อยว่ากันใหม่เออนะหรือรอใกล้จะตายอะไรเงี้ยผมว่าบางทีนะบางคนเนี่ยของจริงก็ไม่ชอบนะเขาชอบของปลอมๆไปไปหาของปลอมบ่อยๆแล้วก็วิ่งกลับมาหาผมผมก็บอกว่าโอ้ยผมรอมาสามปีแล้วจะไม่รอก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าผมไม่นั่งมานั่งรอใครหรอกผมรำคาญคนนะเอาจริงๆถามว่ารำคาญคนคืออะไรมนุษย์ขี้เหม็นเคี้ยวเข็นเทวดาเมื่อก่อนผมไม่เข้าใจหรอกว่าเทวดาทำไมพูดสิ่งนี้ บางทีผมก็รู้สึกเหมือนท่านนะรู้สึกเหมือนท่านตรงไหนรู้ไหม ไอ ไอที่มันถึงถึงอะไม่ค่อยไปหาหรอกไอไอที่มันไม่ถึงอะ ชอบจริงๆไอที่ไม่ถึงก็ชอบจริงๆชอบอะไรชอบของปลอมนะพอได้ของปลอมมาเสร็จเดี๋ยวเทวดาจะพาไปทำงานเนี่ยว่าไปอย่างนั้นนะสุดท้ายแล้วไงรู้ไหมหนึ่งวิชาการก็ไม่มีสอง อักขระเลขยันต์ก็ไม่ได้สอนสามเออพอรับขันเสร็จเททิ้งลงน้ำเคว้งไปแล้วเททิ้งลงน้ำนี่คืออะไรรู้ไหม คือ พอรับขันเสร็จแล้วเราก็ไปเลยหายไปเลยก็ไม่ไม่ได้มาติดต่ออะไรกับอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าติดต่อแต่ก็ไม่ได้แบบใส่ใจนะอาจารย์น่ะบางทีรู้อาจารย์น่ะรู้แต่ว่าอาจารย์น่ะพูดมากไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าการที่เราอยากจะได้ความรู้จากใครสักคนหนึ่งเนี่ย เราต้องเข้าไปหา ท่าน มีอยู่ครั้งหนึ่งนะมีลูกศิษย์คนหนึ่งมาตามผมไปอยู่ระยะหนึ่งผมสอนวิชาอะไรให้เสร็จปรากฏว่าผมได้ยินคืนหนึ่งผมนอนหลับฝันไป ผมเห็นเทวดาองค์หนึ่งมายืนอยู่นะพูดอะไรรู้ไหมวิชาจะเลือกคน ผมสอนไอ้นี่ไปเสร็จแล้วใช่ไหม ปรากฏวิชาเลือกคนจริงๆคนที่ไม่รักษาศีลไม่อะไรนะวิชาหายหมด หายหายได้เพราะอะไรเพราะตัวเองไม่หมั่นท่องไม่สวดแล้วไม่เข้าหาอาจารย์ นอกจากไม่เข้าหาอาจารย์ก็ไปหาอาจารย์ที่นู่นที่นี่ที่นั่นแต่ว่าตัวเองก็ไม่พร่ำไม่สวด คือการที่อยากอยากจะสร้างตัวเองให้ ให้ให้ช่วยคนได้ ให้มีวิชาการได้ นั่นแหละคือตัวเองอย่างปากเนี่ยแบบนึกขึ้นมาได้ท่องได้นึกขึ้นมาได้ท่องได้เนี่ยไม่เอา ชอบแบบไปไปอยู่ใต้เงาครูบาอาจารย์คนอื่นเออผมก็เข้าใจเรื่องนี้นะไม่ใช่ไม่เข้าใจแต่ลองคิดให้ดีๆนะตึกตองนะว่าถ้าไร้ซึ่งอาจารย์แล้วอ่ะ ใครจะมาช่วยเราอาจารย์อ่ะบางคนเนี่ยเขาอยู่ของเขาได้เขาอยู่ได้ถามว่าอยู่ได้เพราะอะไรอยู่เขาทำทุกวันเขาทำตลอด แต่บางคนเนี่ย ถามอาจารย์ไปงั้นแล้วก็หายไปถามอาจารย์ไปงั้นแล้วก็หายไปนะ เนี่ยอย่างเมื่อเย็นเนี่ยมีคนโทรมาหาผม ผมก็บอกว่าคุณติดต่อผมมาตั้งแต่ปีหกสองจนตอนนี้หกสี่จะสิ้นปีแล้ว ผมก็ไม่ได้ใส่ใจนะจะไปตาม
เราจะมามัน
เออบอกว่าจะมาหาผมผมก็ไม่ได้แบบใส่ใจว่าจะมาหาหรือไม่มาหาหลายคนน่ะมาถามผมบอกว่าตั้งขันเองทำเองเออก็ทำไปทำไปเสร็จแล้วทำไม
เราก็เขาห่วงด้วยเราต้องเป็นคนมีสัจจะ
เดี๋ยว เออ ตั้งขันเสร็จแล้วบอกว่าไอ้นี่ทำไมยังสื่อองค์แม่สื่อไอ้นู่นไอ้นี่ไม่ได้ก็ผมบอกว่าเอ้าคุณคุณมีอาจารย์ไหมไม่มีอ่าไม่คุณไปหาอาจารย์คุณอาจารย์คุณสอนอะไรมั่งไม่สอน แล้วคุณรู้มั่งหรือเปล่าว่าอาจารย์ดีกับอาจารย์ไม่ดีมีข้อแตกต่างอย่างไร คุณจำไว้อย่างเดียวนะ ถ้าคุณพูดว่าจะไปหาใครนะคุณต้องมีสัจจะกับเขาถ้าคุณไม่มีสัจจะมันเปล่าประโยชน์เพราะเทวดาเนี่ยนับถือสัจจะเป็นหลักเขาไม่มามานับถือคำพูดหรือลำลมปากของคน นะ ใครมีสัจจะใครรักษาสัจจะเท่าชีวิตได้คนนั้นน่ะอยู่รอดปลอดภัยแต่ถ้าใครไม่รักษาสัจจะเท่าชีวิตนะอย่ามาพูดกับผมนะว่าอะไรรู้ไหมว่าจะมาหาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นผมเจอบ่อยนะเจอบ่อยผมบอกว่าอย่าอย่าพูดเลยนะทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็อย่าพูดเลยผมพูดไปอย่างเงี้ยประจำอ่ะนะเพราะอะไรมนุษย์มีสัจจะในโลกเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ผมยังเด็กอ่ะผมไม่เข้าใจหรอกผมเข้าใจแค่เพียงมนุษย์เขี้ยวเหม็นเขี้ยวเข็นเทวดาตอนนั้นผมไม่เข้าใจสิ่งแต่พอยิ่งทำงานเกี่ยวกับพิธีกรรม ทำงานเกี่ยวกับการทำขันครูทำงานเกี่ยวกับอะไรเนี่ยผมบอกคนนู้นบอกคนนี้เขาจะมาหาผมบอกว่าเอางี้ดีกว่า คุณมั่นใจไหมว่าคุณพูดแล้วคุณทำได้ถ้าคุณพูดใจทำได้แล้วใจคุณก็ เท่าเท่ากับเทวดาแล้วหรือว่ามีสัจจะคล้ายเทวดาแล้วแต่ถ้าคุณพูดแล้วคุณทำไม่ได้อย่าพูดเลยนะมีเยอะนะ มีเยอะจริงๆแล้วบางคนเนี่ยโทรเข้ามาหาผมบอกว่าอาจารย์ผมจะไปรับขันพระศิวะผมจะไปรับกับพระองุ่นงี้ไม่ต้องมาถามผมหรอกคุณไปคุยกับพระเอาเลยนะคุยกับเจ้าสำนักที่คุณจะรับเลยนะไม่ไม่ต้องไปคุยกับผมคุยทำไมผมไม่ไม่มีไม่ไม่ได้มีหน้าที่ที่จะมาให้นั่งถามผมมีหน้าที่อย่างเดียวคืออะไรรู้ไหม หนึ่งตรวจองค์ตรวจเทพสองประกอบขันครูสาม ทำแล้วก็ทำทำไม่ได้มีหน้าที่มานั่งคุย นะแล้วใครบางคนเนี่ยมาขอคำชี้แนะคำชี้แนะเนี่ยบางทีผมให้ได้แต่พอให้เสร็จแล้วเนี่ยคนนั้นจะทำหรือไม่ทำหรือคนนั้นจะแบบว่าเหมือนกับว่าเข้าหูซ้ายทะลุหูขวามันก็เรื่องปกติเพราะว่ามนุษย์ปกติเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรนะเขาเรียกสัจจะในหมู่โจรนะจำไว้คำเดียวนะสัจจะในหมู่โจรเนี่ยสำคัญที่สุด ในหมู่โจรจะไม่มีสัจจะแต่สัจจะจะมีในหมู่เทวดาเหล่าเทพเหล่าพรหมเหล่าผู้ดี นะ บัณฑิต เหล่าเทพเหล่าพรหมเหล่าผู้ดีเหล่าเทพเหล่าบัณฑิตจำไว้แค่นี้นะ ผมมาพูดตรงเนี้ยไม่ใช่อะไร การรับขันครูอ่ะบางคนอ่ะไปรับขันเอาขันผีมาแล้วมาหาผมผมก็ต้องมานั่งไล่ให้พอไล่เสร็จแล้วต้องรับขันประกอบให้ใหม่ ถามความรู้สึกนะผมทำอาชีพเหล่านี้มาผมทำมานานแล้วอยู่ในวงการนี้มากันนานนะถามว่ามีความรู้สึกเบื่อหน่ายไหมเบื่อหน่ายคนไม่มีสัจจะเบื่อหน่ายพวกไม่มีสัจจะมากที่สุด จำไว้อย่างเดียวอะเรื่องขันครูเรื่องอะไรเนี่ย คุณจะไปรออำนาจวาสนาบอกเขาบอกผมว่าอะไรรู้ไหมเขาเนี่ยไปรับขันมาจากพระนะรับมาจากพระเปิดเนตรเปิดหุ่นเปิดนู่นเปิดนี่เปิดนั่น ผมบอกว่าเอาเป็นว่า คุณเชื่อใครคุณก็ไปหาคนนั้นง่ายสุด มาถามผ่านผมก็ไร้ประโยชน์เพราะอะไรเพราะผมไม่ไม่ได้มีหน้าที่แบบมานั่งช่วยใครเอาพูดตรงๆผมช่วยใครรู้ไหมผมช่วยคนที่จะมาเป็นศิษย์ผมผมจะไปช่วยคนนอกก็ไม่ใช่เรื่องของผมเพราะผมไม่ได้มีหน้าที่ตรงนั้นแล้วหลายคนชอบบอกว่าผมไปหลอกคน ถ้าผมหลอกคนคนคนนั้นไม่มาหาผมเองหรอกเอาพูดตรงๆผมใช่ว่าผมเดินเดินเข้าไปใกล้ๆคุณแล้วไปจับมือคุณมาก็ไม่ใช่นะ คนที่แบบว่าชอบบอกว่าอาจารย์หลอกอาจารย์หลอกเนี่ยคือบางทีเนี่ยเมียนะมารับขันแต่ผัวบอกว่าหลอกผมหลอกนะเป็นอย่างนี้บ่อยมากคืออะไรรู้ไหมผมผมพูดผมผมพูดผมชอบพูดผ่านโทรศัพท์คำหนึ่งนะ ถ้าคุณน่ะมารับขันกับผมอ่ะคุณต้องทำใจอย่างหนึ่ง ผัวคุณจะต้องบอกว่าผมมาไปหลอกคุณมา เป็นอย่างนี้ประจำ ถามว่าเพราะอะไร เพราะผัวคุณเนี่ย มันไม่รู้เรื่องมันไม่รู้เรื่องก็มีนะไอ้รู้เรื่องก็มีแต่ถามว่าผมทำรายการคนมีองค์ทุกวันเนี่ยถามความรู้สึกว่า เออทำไปแล้วอ่ะผมได้อะไรกลับมาผมบอกว่าบางทีบางคนเขาก็ด่าผมอ่ะด่านะพูดตรงนะบางคนเขาก็ด่า แต่ผมว่ายอมรับเรื่องราวเหล่านี้ไอ้บั่นทอนจิตใจคงเรื่องปกติผมไม่คิดอะไรเพราะอะไรรู้ไหมวางเฉย วางเฉยนะมุทิตาเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาตามที่ท่านท้าวมหาพรหมเทพเทวาพูดบอกมนุษย์อ่ะมันลกโลกไปหมดถามว่าลกโลกคืออะไรมนุษย์ไม่มีศีลธรรมอ่ะมี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกมนุษย์มีศีลธรรมมี สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยแค่นี้แหละนะท่านบอกผมแบบนี้ว่า มนุษย์เนี่ย เชื่อคำพูดมนุษย์เนี่ยเชื่อได้แค่ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งอย่าไปเชื่อมันบอกงี้ทำไมอ่ะ เพราะว่า มันบอกว่ามันจะมาเงียบเงียบไปสามปีผ่านไปโทรกลับมาโทรกลับมาหาอะไรหาหาป้าอะไรบอกไม่มีประโยชน์อะไรคือไปไกลๆเลยนะเออผมว่าไม่ค่อยอะไรหรอกเพราะว่าคนที่มาหาผมเขาก็มาหาประจำอยู่แล้ว นะไอ้เรื่องราวต่างๆอะผมมาเล่าให้คนทุกคนคงวงนอกนะคนนอกที่เป็นแบบร่างทรงอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าการเป็นคนทรงเนี่ยมันอยู่อยู่อยู่ยากหรืออยู่ง่าย มีบางบางคนเขาก็บอกผมนะว่าอยู่ยากบางคนก็บอกอยู่ง่ายแต่ผมว่าชินแล้วถามว่าชินเพราะอะไรผมไม่ได้ใส่ใจเนี่ยว่าเป็นร่างทรงแล้วมันเป็นยังไงมัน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 คือพูดง่ายๆนะ คือคุณน่ะไปขึ้นตำหนักอะไรก็ได้ตลอดสามปีเนี่ยคุณไปตำหนักไหนก็ได้ไปที่ไหนก็ได้นะแต่ถึงเวลาคุณก็โทรมาหาผมโทรมาก็ผมบอกโทรมาทำไมมันรกนะรกโทรศัพท์เปล่าๆนะเออนะบางคนเนี่ยบอกติดต่ออย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวคอยดูคลายล็อกดาวน์เนี่ยนะผมพยากรณ์ได้เลย นะโรคระบาดเยอะ เอาพูดตรงๆเลยนะพยากรณ์ได้เลยว่าโรคระบาดเยอะ นะเตรียมตัวกันไว้ด้วย ใส่หน้ากงหน้ากากแมสกันให้ดีผมรู้แค่ว่าโรคระบาดมันจะเยอะแค่นั้นแหละนะบางทีเนี่ย การเป็นคนทรงเนี่ยมันพูดตรง พูดตรงเกินไปบางทีผมพูดตรงนะผมไม่ค่อยกระแดะเหมือนคนอื่นเขา คือปัญหาทำไมพูดตรงเพราะว่าคนที่มาเนี่ยหนึ่ง คุณไปรับขันกับใครก็ตามเนี่ยคุณต้องไปปรึกษาคนนั้นตลอดทั้งชีวิต สองคุณไปรับขันกับใครก็ตามอ่ะคนนั้นจะต้องให้คำปรึกษาและจะต้องชี้แนะทางที่ถูกต้องที่ควรให้กับคุณ นะศีลห้าต้องบริสุทธิ์นะปฏิเสธปฏิเสธนะการทำอบายมุขทุกประเภทนะถามว่ามันยากไหมก็ยากอยู่แต่ถามความรู้สึกว่าคนเราเนี่ย ที่มีสัจจะในโลกเนี่ย ก็ถามถามนะมหาเทพมหาพรหมนะมหาอินทร์เนี่ยนะนะท่านท้าวท่านพระอินทร์ท่านพระพรหมนะผมถามเลยนะว่ามนุษย์มีสัจจะในโลกเนี่ยมีกี่เปอร์เซ็นต์ท่านบอกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากร้อยเออ ถามว่า แค่หนึ่งหนึ่งในห้าเหรอบอกงี้ใช่หนึ่งในห้านะบอกงี้ เผลอๆจะแค่หนึ่งในสิบเอาด้วยไอ้หนึ่งหนึ่งในเก้าหรือหนึ่งในสิบเอาด้วยเผลอๆจะน้อยเอาด้วย เพราะอะไรเพราะมนุษย์มีสัจจะเนี่ยหายากยากยิ่งนะ ส่วนการรับขันครูทำไมถามว่ามันเจ็บปวดตัวมันปวดเมื่อยใจมันทำไมมันปวดเมื่อยมันรู้สึกมันห่อห่อเหี่ยวเหี่ยวมันรู้สึกไม่ไม่มีกำลัง มันอยู่ที่ว่าบารมีของครูบาอาจารย์ที่คุณรับมาเนี่ยมัน เขาให้คุณเต็มไหมถ้าให้สมบูรณ์เนี่ยตัวคุณจะปวดเมื่อยระยะแรกๆถ้าคุณปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆความปวดปวดเมื่อยเหล่านั้นอ่ะมันจะค่อยๆคลายลง สองสามปี สองสามปีต้องปฏิบัติเขาเรียกว่าต้องปฏิบัติแต่ถ้าไม่ปฏิบัติมันก็ปวดเมื่อยอยู่อย่างนั้น นะก็ผมก็พยายามจะมาแถลงไขพยายามจะมาพูดมาคุยว่า ไอ้ทุกอย่างในโลกเนี่ย คุณน่ะจะไปถามเอากับเขาทั้งหมดก็ไม่ได้ คุณต้องไปศึกษาต้องไปเข้าใจแล้วคุณต้องเลือกอาจารย์สำคัญสุดคุณเลือกอาจารย์ได้ถูกมีศีลธรรมและดีอ่ะทำให้ตัวคุณมีชัยไปกว่าครึ่งแต่ถ้าคุณเลือกอาจารย์มาแล้วเลือกอาจารย์ผิดทางนะสุดท้ายแล้วเขาแก้อะไรให้คุณไม่ได้คุณก็เลือกอาจารย์ผิดไปแล้วสุดท้ายมันก็แย่ไปตาม บางทีผมพูดความจริงอ่ะคนก็รับไม่ได้นะแต่พูดความจริงอ่ะมันเป็นสิ่งไม่ตายมันดีตรงนี้แหละนะ คือพวกคนมีองค์อ่ะที่มีสัจจะมีน้อยเอาตรงๆเลยที่เจอกับผมอ่ะนะ มีน้อยมีสัจจะนะแต่คนไม่มีสัจจะก็บอกแล้วไงว่าร้อยจะมีแค่ยี่สิบอีกแปดสิบจะจะเละเทะซะส่วนใหญ่ที่เจอมานะ นะต้องดูนู่นสังเกตนู่นสังเกตนี่อาจารย์ต้องรู้อย่างรู้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะ นะพอมารับขันเสร็จบางทีก็ว่าอ่าผมว่าชินละเรื่องพวกนี้นะ ถามว่าทำรายการคนมีองค์มาถึงวันนี้ ก็หลายปีแล้วนะ มารับใช้ท่านท้าวมหาพรหมนะอ่านะ ถามความรู้สึกนะว่า เอ่อสัจจะเนี่ยหาจากคนยากไหมผมพูดเลยนะ หายากมากนะเอาคนดีๆเนี่ยก็ยิ่งหายากใหญ่นะแต่พูดตรงๆว่า ถามว่า ความรู้สึกอ่ะ การที่เรามาเป็นแบบเนี้ยมันรู้สึกยังไงก็รู้สึกว่ามันได้ช่วยคนแต่คนเนี่ย มีสัจจะมีน้อยนะก็จึงเข้าใจคำว่ามนุษย์เขี้ยวเหม็นเขี้ยวเข็นเทวดาถึงบางอ้อนะว่า ไม่มีอะไรในโลกนะที่จะสามารถจีรังยั่งยืนสามารถยึดถือได้โดยตรงนะเพราะฉะนั้นใครที่จะมาหาผมก็มาคุยกับผมนะมาดูกับผมนะก็ได้ไม่ว่าอะไรแต่ถ้าเกิดจะมาถามผมแล้วจะไปรับกับคนอื่นคุณไปที่อื่นเลยดีกว่านะไปละผมไปแล้วนะ ติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตราเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก เอาละนะ ผมก็ไปแล้ว นะใครจะรับขันหรือจะอะไรก็ไปติดต่อด้านหลังแต่ถ้าเกิดไม่มีสัจจะ อย่าโทรไม่มีประโยชน์อะไร แล้วก็จะมารับถามกับผมแล้วไปรับคนอื่นก็ไม่ต้องมาถามผมไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่าผมไม่ได้จับจัดพิธีตรงนั้นโดยตรงเพราะฉะนั้นมันไม่มีประโยชน์อ่ะนะมันรกอ่ะเยอะมากด้วยตอนหลังไปแล้วครับนะอืม